เออเอาแม่แม่ลิง
อะไร
มันคือชมแท้เนี่ย
ไผว่าหมักตองหวานจากเถื่อปะเมา
อืม
สบายดีพี่น้อง เปิดมาพอวัง งับเขาเข้ามาตาหวานเจ็บปะเมา โอ้ย
กลับสบายดี
น้ำลายข่อยแตกนะ น้ำลายแตกน้ำพี่น้องเห็นปลาเมากินแล้ว
มือนี้สิเฮ็ดเมนูตำมักต้องสู่แม่น้องลิงกิน อืมสบายดีเด้อพี่น้อง อืม
ส่วงวาบ
วาบเลย
จากแดดๆร้อนๆเมื่อยๆไปป่าไม้ตำมักตองเนาะพี่น้อง
มัน
มันมีแห้งมันส่วงตำมักตองกับข้าว
บ่มีเขาวถือเขาวมาอยู่บ่ได้หนึ่งเขาว
บ่ได้ถือแหล้วบ่มีก็บ่เป็นหยัง
มาสาวได้ซื้อให้กินนี่นะ
สาวใส่
สาวแพงเลย
เอาแล้วอยู่พุ่นบ่
บอกว่าสาวแพงซื้อมาเลยซื้อกระแลมให้กินแหน่
เอาแล้วอยู่พุ่นบ่หาว่าเราไปนำหาจ้อง
นี่ไม่สาว
ยังหาอยู่หาแล้วจ่อง
เสียเงินให้ข้าพระเจ้าจนได้นะสาวแพงเนี่ย
เราแพงหลานเหรอแพงหลานหำดำ
ร้านปูดแต่สำหรับป้าเมาร้านใช้งานไม่ใช่ร้านเปิด
สบายดีพี่น้อง
ว่าสิโทอันเอามาใช้หน้าอยู่เพราะว่า
ลงมาก่อนบ่
มังในใจหังบ่ปาก
บ่แล้วพะลงมาก่อน
แม่นผัดบอกกับปะเมาเว่าเองว่าสิมาไถนาใหายว่าซะ
โอ้ยบ่มาเฮ็ดให้ว่าสาวกินมันสิไปเฮ็ดให้ไปกินเนาะ
แม่นก็เฮ็ดทุกปีเนาะ
ก็เมื่อดูแล้วมันเบากล้ามค่ะแหละเฮ็ดหน้าจะแม่นปีหนึ่งพอสิบถง
เบื่อจ้องเด้บาดนี้
อีหยังอีกอืม
ปลาไว้แป๊บเดียวเสีย
เอ้ามิ้นข้าวยังอึ้งอึ้งวะ
ใช้กระเจหลุดเฮาน่ะเอื้อยเขาว่าผากไว้น้ำเจ้าแม่นอยุเออแดงน่ะ
อืมตำมักต้องตำมักต้องใส่ปูนาเลยนี่นะ
คน คนมึงดูในกระเป๋าคันบ่เห็นแสดงว่าถิ่มไปแจ้
แจหลุดลุงแดงเดียว
อืม
ว้าวง่ายเลย
มาเฮาเอาเน็บตะกี้แฮะ
อืม โอ้ยข้าวยังข้าวยังข้าวหอยอยู่
น้ำที่ตำห้อยใส่กระปุก
อืมข้าวหอยนี่
ก็กูสิว่ารถกูนะกูสิย่างมาเห็นแก้วทะเลได้กลางทาง
ตำหมักตองก่อน
กำลังจะตำ
เอาจ่องไปด้วยฮะจ่องใส่ขกขก
บางคนเขาใส่ตะไคร้เนาะบ่มีกระปู
เสียแต่บ่มีกระปุนะพี่น้อง
ป้าผักขะแยงบ่ทันเด็ดเลยเด็ดก่อน
อืม
ล้างสะอาดอยู่บ่กัปตันนี่
ล้างสะอาดแล้วสามน้ำ
จิบนิ้วมือว่ะ อืมตอนยำนางนั่นแป๊บเดียวตบช่วงกะละมังบางใหญ่
เบิดบ่
ตักบึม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 บุ้ยควักนางแพงไปถ่ายคลิปเพราะว่าบ่เห็นโอ้ยว่ะเนี่ยเลี้ยวมาควักวับวับนั่งนั่งควักว่าพี่กับบ่บ่ตีงคลิปแหงเฮาอยู่ซะเนาะอ่าถูกใส่ทั้งแห้งใส่ทั้งนี่สีเผ็ดๆพริกแห้งเบิดว่ะโอ้
ถ้าซิมซีมือปลาเมาพี่น้องตำมักต้องตำสมยำบ่าย อันนี้คือซีเมนต์น้ำตาลเนาะพี่น้อง
แม่นละน้ำตาล น้ำตาลเด้อพี่น้อง น้ำตาลกับผงนัวช่วยเสียแต่บ่มีกระปูนะแม่ลิง
เนาะอืมขาดขาดกระปูพี่น้องสนะแซบแหลมเลย
อ้าเสียงสนั่นเลยน้องแมว
แมวแมวหิวแล้วนะ
มีแต่ไป
หิวแล้ว
อยู่ที่ผู้เจ้าก็ได้หนึ่งเขาแมวก็เป็นแมวอันสาธารณะจักมาได้ทางใด
เขาเอามาโผดบอกป้าเมา
อยากบัดบหนีบหนีได้
มันได้กินเด้
ปลาเมากับลูกต้นมันเอาเขาให้มันกินมือได้ไปแล้วก็คือจบนะ
แมน
มือได้อยู่คือเลี้ยงก็บัวยอมหนีโอ้ว่ะ
แบบบุฟเฟ่ต์เลย
ธรรมดา มันหูว่าป้าเมาใจบ่หลายนั่นเดียวนี้
อืม
มันเลยบ่หนีบ่ได้กินข้าวนั่นน่ะไป ไปหันไปหนีเลยเลยตื่นมานะกลับมาจึงได้เอาใหายโอ้หมอบ่ได้ชนป้าเฮาสิกินเบิดติเฮาสิกินเบิดติแม่ลิงเอาความหอมมัน
อื้อหือน้ำลายแตกพี่น้อง
อะไรมันจะขนาดนี้
อืม
มื้อนี้เมนูตำ
ตำมักต้อง
ทั้งห้อนทั้งอยากอาบน้ำเลย
มันเหนียวเหนียว
หักพอกินซะก่อนมันหิวปลาร้าบัดนี้ปลาร้ากระต้มเองได้กินเป็นยังไงขักว่าสั่น
แม่นเฮ้ยหาย
อืมขักคือจาม
โอ๊ย
แต่เก่าเขาจามแต่แนวหอมแต่แนวเหม็นมันคือจาม
อันแมงลิงก็เป็นภูมิแพ้
อืมโอ้
อากาศร้อนหลายแล้วก็เป็นภูมิแพ้ อากาศเย็นหลายก็ภูมิแพ้
จริงเหรอ
จะแม่นมันบ่พอดี
อือฮึ
อืมหอมเด้บัดนี้
ชิมก่อนอุ้ยน้ำลายไหลน้ำลายไหล
น้ำลายแตก
มือน่ะกระตำได้
อืม
อืมแม่ยิง
น้ำลายแตกเลยปะเมา
มันจางบ่
จางก็เติม
อืมบ่คิดว่ามันสิคักปานนี้
อืมผักขะแยงยุบบัดนี้
อืมอืมสิกินเบิดไตมันคือโพดแท้ป้าเมลิงปิดกับเบิดติ
อืม
ตำใส่ผักขะแยงพี่น้องบัวเบิดถงหน้าหนึ่งผักขะแยงเบิดถงหน้าหนึ่งมันอยู่ในโขก
อืม ขาดอยู่อย่างเดียวคือกระปูเนาะพี่น้อง
แม่น
คือกระปูหน้า
โอ้
ขับบ้าน
กลับนะฮะยันยันยันเอาอยู่จังออก
สบายดีพี่น้องแล้วแล้ว
กิน
บ่แม่ลิง
ฮะ
มันมีกระปูยันยันเอาอยู่มันแซ่บ
อืม
ออกออกก็บอก
กับสบายดีพี่น้องมาเด้อกินตำไอ้กระทอดน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าวไทยซะงั้นเลยแบบนี้
มักตองเนาะพี่น้อง
พูดไปอย่างนั้นแหละ
ว่าวไทยปนลาวนะบอกกัปตันนะ
พูดไปอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวมันจะลืม เดี๋ยวด่านเปิดจะไปเที่ยวไทย
อืม
ไปเที่ยวไทยสนุมาน
ปฏิป้าเมาไปเที่ยวมุกดาหารบ่จัก ไปเยี่ยมยามผัวบ่จัก
แม่นบ่
โอ้ยผัวก็จักหายไปทางใดนี่สิ
อืม
มีเอื้อยผู้หนึ่งเนาะอันว่าแมงลิงคันมาแล้วแซดหาเด้อว่าซั่นหมู่
จักตายจักยัง
อย่านะผัวป้าเมาหน่อยเด้อ มาหาปลาเมาแหน่เราดีใจแหน่คันเบิ่งกะ
บ้านเมืองเขาเบิ่งแซ่ๆเพราะจะเพิ่นเบิ่งมันบ่
อืม
อย่าลืมเด้อว่าป้าเมาเฮ็ดกินแซ่บบ่
อืมโอ้ยบ่าวกัปตันคันเมียเห็ดกินแซ่บนี่ยังหึงแล้วสิป๋าเห็ดกินแซ่บเห็ดกินเก่ง โอ้สุดยอดเลยแหละเสน่ห์ของแม่ยิ่งคือเห็ดกินแซ่บ
โอ้ยเมาก็คือน่าจะ
สิพอแล้วป้าเมาเฮ็ดกินแซ่บจังว่าพัวบ่มาจากเถื่อ
หาวอะ
ว้ายเนาะป้าเมา
อืม
เจ้าบ่เว้าใส่นี่เลย
จักแล้วแซ่บสำหรับแซ่บสำหรับบ่าวกัปตันแต่เราคนไทยเราบ่มักสีมือปลาเมาบ่บ่จัก
เอาเราเฮ็ดกับข้าวไทยเราก็เฮ็ดเป็นเออ
เป็นหยังเราสิบ่มักเราก็มัก
ห่วย
กับข้าวไทยเราก็เฮ็ดเป็นข้าวพุงข้าวผัด
มากินกะว่ามากินกะว่าแซ่บแซ่บอยู่
อืม
มันหัก
มันหากอยากไป
เกี่ยวกับของกินแซ่บมัน
มันหากอยากไปเนาะประมาณ
เรามีภาระอายเรามีภาระแหละผ่อนรถผ่อนล่างเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
อ้าวเห็นว่าก็ติดต่อมาแน่
เราคิดถือแล้วบ่เอาปลาเมาเป็นระกำลำบาก <laughs> ให้ปลาเมาอันอยู่เฮือนได้มีความสุขบ่แห้งลั่นหลาลั่นหลาเนาะพี่น้องเนาะมีตู้กับบ่าวกัปตันก็ซื้อตู้มาให้พัง เปิดเต้นผู้เดียว เต้นกับลูกกับหลานเล่าแล้วน้องเนตรน้องนัท
ได้นางแพงคือผมมากินบ่
จ้าไปเอาจ่องคือบ่เห็นเด้อมาแล้วนะ
เอาโหลด เอาเอาจ่องเอาโหลด
พอจ้องก็เป็นจ้องเลยแต่ละคน
มาแล้ว
ไปเอาจ่องเอาโหลดเนาะพี่น้องเนาะ
ฮ้อนแดดฮ้อนแห้ง ไปหอดป่าเพราะว่า
อืม
บ่มีบ่มีแดดผัดบ่ลมบ่หยังบัดนี้
ป้าตัวบ่ได้กินข้าว
ได้ครบแล้ว
แพ้เอามาให้จ่องอะ
โอ้แต่ตัวเองนี่แหละแม่น้องนิ้งน่ะขอมุ่นขอต้ม
เอาเคยเห็นนั่นสิแล่นขึ้นรถนะเห็นถือแต่โทรศัพท์
แต่เฮากันยัง
เอ้ยแดง
แต่เฮากันยังแหลนไปกิน
ถือมาเองกับหลงเอง โอ้ยขีดเหงือดหลาย
เอ้ยแดงกับไอ้นวลน่ะว่ามึงถือแลนขึ้นรถ
อืม
บัดมาหอดเฮือนแล้วไปป้าหมองกันคนสวรรค์นั่งกินข้าวเลย
อืม
แต่ไปตำบักหุ่ง
ลืมเอง
อืมเอื้อยตั้งหน้ามาให้เขาเนี่ยเอื้อยเขาขาดลงเด้
อืม
มาสามปีขึ้นหลังสิได้กินตำบักตอง
โอ้ยท้องห้องจกเจาะบานมันบ่มีกระปูเนาะ
เขาบอกกิน
มีกระปูนี่คือสิ
แน่อันปีแล้วนี่ป้าเมาต่ำอยู่เที่ยงหน้าจะไปกินไหมจ๊ะ
คัก
อืม
โอ้ยตามหมักตองจักหมากพากันญาติกันกิน
ไอ้กับนะแซ่บแซ่บอยู่กินกับเขาว
มาของใส่กับปูมันก็แซ่บ
ปิดคลิปนะ
หืม
ใส่ปู
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง
ใส่กับปู
สบายดี
สบายด
ใส่กุ้งค่ะ
สบายดีเนาะ
ีฮ้อน.